เจอของจริงว่าโดนมังกรโคโมโดกิน
ถ้าฉันเป็นควายจะเหยียบให้เละวิ่งรอบหนึ่งก็คือเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ย
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ พวกเรานะครับก็จะมาทำ reaction นะครับ เราจะมาดูคลิปนะครับ มังกรโคโมโดนะครับ อ่าว่ามันแบบโหดแค่ไหนแล้วมันเป็นสัตว์แบบไหน
ใช่ ก่อนหน้านี้คือก็รู้จักมาประมาณหนึ่งว่ามังกรโคโมโดมันเป็นลักษณะแบบไหนอะไรยังไง แต่ก็คือไม่เคยรู้แบบว่าความโหดของมันเลยว่า
อ่า ความโหดของมันว่าแบบเออมันมันกินยังไงมันแบบว่ามันล่าสัตว์ยังไงอะไรเงี้ย
ก็คือแบบอยู่ดีๆก็แบบว่าก็อยู่บ้านปกติใช่ไหมไอ้นี่เขาก็อยู่ดีก็มาถาม แกรู้จักปะมังกรโคโมโดคืออะไรบอกว่า
รู้จักไหม
ก็เหมือนเคยได้ยินนะแต่แบบว่าก็ไม่ไม่ได้เห็นว่ารูปร่างมันเป็นยังไงแต่ก็คือแบบว่า
อืม
แล้วก็นี่เลยเปิดให้ดู
ก็คือมันก็แบบโดนมังกรโคโมโดป้ายยาครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามังกรโคโมโดมันคืออะไร บางคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ ว่ามันโหดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูกันนะครับ
นี่เลยดีกว่าคลิปแรกเลยการโจมตีของสัตว์
ไปคลิปแรกกันเลยดีกว่า
โจมตีมังกรโคโมโดและฆ่าควายจอใหญ่จอใหญ่ครับอย่างเดียว
นี่เห็นไหมทุกคน มันก็จะเป็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นก
นกทำอะไรอ่ะ
คือนกมันไม่กลัวเลยใช่ไหม คือทุกคนคือจะบอกว่าปากของมันน่ะ มันแบบ มันมีน้ำลายที่แบบมีแบคทีเรียเยอะมากนะเนี่ย ดูดูมันไล่ดิ
มี
คือมันวิ่งไวมากนะทุกคน
เฮ้ยดูดิ
ทำอะไรดูดูอ๋อมันแกล้งมันเหมือนให้มันไล่ ดูดิวิ่งไวหายเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันวิ่งไวขนาดนี้วะเนี่ย
คือจริงว่าถ้าแบบว่าถ้าแบบไปเจอแล้วเราไม่ได้แบบตั้งตัวแบบเจอในป่าเองคิดว่าจะจะหนีมันทันปะคิดว่ามันวิ่งขนาดเนี้ย
ทัน
แล้วอารมณ์แบบว่าถ้าเราไปเดินป่าก็ต้องแบบว่ามีแบบหินมีอะไรแบบขรุขงขรุขระนึกออกไหมคือไม่ได้เป็นทางเรียบๆให้เราแบบวิ่งได้เงี้ย
ฉันว่าทัน
ทันเลยทันทันหนีมันกินหรือว่าอะไร
ไม่รู้
เก่งเหลือเกินเนี่ยเจอของจริงว่าโดนมังกรโคโมโดกิน
โหดูดิ
นั่นทำไมงูไม่ฉกนะ มันสะบัด
คือมันคล้ายๆมันมันเหมือนแบบว่าตัวเงินตัวทองเลยนะถ้าแค่เป็นแบบตัวใหญ่หรือว่าอะไร
คือมันคือสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละแต่แบบว่าตัวแบบ มันมันใหญ่เราคิดว่ามันน่าจะวิ่งเร็วกว่าเยอะคือเคยนึกออกว่าเคยแบบเคยเห็นไอ้ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ๆอ่ะแต่แบบว่า แบบเวลาเห็นมันข้ามถนนอย่างเงี้ยเวลามันตกใจมันก็จะแบบ มันก็จะเดินมันก็จะวิ่งไม่เร็วเท่าเนี้ยแต่นี่คือแบบวิ่งแบบไวมาก
ดูมันสะบัดดิ
คือเขาจะบอกว่าไอ้มังกรโคโมโดเนี่ย คือมันจะวิ่งมันจะสามารถวิ่งเร็วได้ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในแบบต่อการล่าสัตว์ครั้งหนึ่งอ่ะคือเหมือนมันจะมีแรงฮึดแค่ครั้งเดียวคือถ้าแบบว่าวิ่งรอบนั้นไปแล้วแบบมันยังล่าสัตว์ไม่ได้คือทั้งวันมันก็จะวิ่งไม่ได้อีกเลย คือมันต้องแบบมันต้องชาร์จพลังแบบเพื่อแบบสำหรับการล่าสัตว์
มันคือ คือยังไงก็คือเหมือนแบบว่า วิ่งรอบหนึ่งก็คือเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ย
ใจหาย ก็เหมือนมันก็ต้องเหนื่อยมันก็ต้องมีแบบพละกำลังมันก็เป็นแบบขีดจำกัดของตัวมันอะไรอย่างงี้
อืม
อืม
คือเป็นข้อจำกัดของมันเองว่างั้นเถอะ
อืม ดูดิคิดดูดิแล้วเนี่ย
ดูดิ ควายจะบอกนะว่ากินควาย
ฉายมาขนาดนี้ฮะกินวัวมั้ง
บ้าแต่คือมันตัวใหญ่มันไม่น่ากินได้ว่ามันน่าจะกัดเฉยๆหรือเปล่า
ก็กัดไงแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องติดชงติดเชื้อแล้วเดี๋ยวมันก็ไปตายทีหลังอะไรเงี้ย มันอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้คืออันนี้คือโดนกัดแล้วอ๋อยัง
เอาฮาเอาฮาอีกแล้ว
ไม่ได้หาก็เห็นควายมันเหมือน หมดแรงล้มไปในน้ำเมื่อกี้ไง
ควายเขียว ทำท่าควายเขียวอย่างงี้ดิเขียวขึ้น สงสารอ่ะ ดูดิ แล้วคือ
สงสารอะไรมันอาจจะยังไม่ได้กินก็ได้
เลิก แล้วคือคือควายก็แบบไม่รู้เรื่องว่าแบบว่า
ถ้าฉันเป็นควายจะ เหยียบให้เละ
แบบมันกำลังจะโดนกินหรือเปล่าคือมันไม่
ตัวโคตรใหญ่
คือมันดูดิมันแบบว่าก็คือไม่ได้เอะใจดูดิ นั่น
เฮ้ย
เรียบร้อย ทุกคนรู้ไหมครับว่าแบบเนี่ยโดนกัดแค่เนี้ยเนี่ยเห็นไหม คือมันโดนน้ำลายของของมันของไอตัวโคโมโดเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วคือน้ำลายของมันนะคือแบบแบคทีเรียแบบเยอะมากคือแบบ
มีทำ
โหดกว่าพวกไอตัวเงินตัวทองเยอะอะ
คือเหมือนมันเป็น น้ำลายมันเป็นแบบว่าแบคทีเรียอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบโดนกัดแล้วก็แบบทำให้แบบติดเชื้อเน่าอะไรเงี้ย
ดูดิ
อืม คือมันไม่กลัวควายนะตัวก็แบบอย่างใหญ่ ถ้าฉันเป็นควายจะเหยียบให้เละเลยถ้ามันเก่ง
เลือดไหลเลย นี่
อุ๊ย
เรียบร้อย โหดมันล่ะนี่แล้วมันก็กัด
ถ้าแกไปเจอมันในป่าจะทำไง จะวิ่งหนีทันปะ
วิ่งป่าราบหมดเลย
ก็ปีนขึ้นต้นไม้ดิ ถ้ามันเก่ง
มันปีนขึ้นต้นไม้ได้
ปีนขึ้นไม่ได้
ได้มันมีเล็บ
เคยเห็นไงมันปีนขึ้นต้นไม้ได้
เคย มีคลิปอันที่มันปีนขึ้นต้นไม้ไป จะกินนกใช่ไหม ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เขาเก่ง เก่งเรื่องอ่ะ โดนกินขึ้นมานะ ดูดิดูดิคือมันวิ่งเร็วมากเลยนะ
ก็พก เออถ้าไปเจอมันจะวิ่งหนีทันป่าวะเนี่ย จบพกปืนบอกหนึ่ง ทำมาเป็นวิ่งลงวิ่งเร็วแหม
คือถ้าเนี่ยดูดิถ้าแกถ้าเป็นแกโดนอันนี้อันนี้มันตายแล้ว
ยิงให้ตาย
คือถ้าเป็นแกแกแกแบบโดนกัดอยู่เงี้ยแล้วแบบแกยังมีชีวิตอยู่แกจะทำไง แบบแบบว่าแบบหยุดเจอในป่าเงี้ยแล้วแบบโดนมันกัดนะ คือแบบไม่ได้ทันได้ตั้งตัวแล้วเจอมันกัดเงี้ย แล้วแบบตัวเองก็แบบไม่ไหวเจ็บแผลล้มตรงนั้นนะ แล้วก็แบบถูกมันกำลังแบบกินขาอยู่แล้วก็แบบขยับตัวไม่ได้แกทำไง
ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ตาย <laughs> ตายตรงนั้นแหละ
นี่เราก็ต้อง เราเป็นมนุษย์เราก็ต้องแบบว่าเออหาทางแบบเอาตัวรอดปะใครอยู่เฉยๆให้มันกินให้มันตายให้ตัวเราตาย ไม่ใช่ให้มันตายถุย
ก็ น่าจะบอกว่ามือจิกลูกตามันตาบอดมันน่าจะได้มันน่าจะปล่อยอยู่
อืมก็เป็นความคิดที่ดีก็คิดเหมือนกัน
อี ทำไมลิ้นมันต้องแลบยาวขนาดนั้นวะนะ
คือเขาจะบอกว่าไอ้ลิ้นเนี่ยที่มันแลบแลบออกมามันจะแบบว่าสามารถแบบสัมผัสได้แบบกลิ่นของอาหาร
คล้ายๆงูปะ
หายก็เหมือนกันนั่นแหละงูมันก็คือหลักการเดียวกันอะไรเงี้ยคือเหมือนเราออกมาเพื่อแบบสัมผัสแบบ เหยื่อว่าเหยื่ออยู่ตรงไหนแบบกลิ่นอะไรพวกเนี้ย
โหดจัดอะทุกคน
คือตอนนี้มันไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราจะไปให้ทุกคนนะครับ ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปที่แบบว่าเราเจอมาแล้วแบบคือมันเสนอขึ้นมาก็ทำแบบให้มาดูโคโมโดแบบเยอะมาก มันคือโคโมโดกินลิง ดูดิ คือถ้าบอกว่า
มันกินได้ยังไงวะ ก็ลิง
มันก็เหมือนงูปะ
ไม่แล้วลิงมันก็ไว มันก็อยู่บนต้นมงต้นไม้มันไปกินได้ยังไง
ก็มันเร็วไง ก็ที่บอกที่มันวิ่งได้อะ คือบางทีลิงมันก็หลับอยู่หรือว่า เขมือบเข้าไปทั้งตัว ดูดิ
โหดจัด
โหดอ่ะ เนี่ยสงสารนั่นน่ะ นี่ดิ
เฮ้ย
ไม่เอาพอแล้วทุกคน พอแล้ว สงสารนั่นน่ะ
เฮ้ยน่ากลัวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
สงสารกวาง ที่ดูแค่มันแก่แบบนี้ แบบเมื่อกี้ แบบมีชีวิตอยู่อะ แล้วแบบ รู้แล้วว่ามังกรโคโมโดมันกำลังแบบจะกินเราเป็นอาหาร
อืม
แล้วแบบกำลังถูกกินอยู่ คิดดูแกจะรู้สึกไงแบบว่ากำลังถูกมันกินอยู่แล้วเราก็แบบยังรู้สึกตัวทุกอย่าง แต่ทั้งแบบขยะแขยงน้ำลายมันทั้งเจ็บทั้งอะไรเงี้ย โคตรโหดนะ
ไอ้จังหวะนั้นมันไม่ขยักขยงแล้วนะนึกถึงชีวิตอย่างเดียว ถ้าใครลองอยากดูเพิ่มเติม
เออ
ถ้าใครแบบว่าชอบคลิปแบบประมาณนี้นะก็
ถ้าใครชอบคลิปที่แบบว่าดูสัตว์ล่าอะไรเงี้ย คือมันเพลินมาก ก็ไม่อยากจะป้ายยาด้วยแบบแบบว่าจะแบบไม่เป็นอันทำ
อืม
ไม่เป็นวันทำอะไรกันเลยนะครับทุกคน
คือแบบว่าพอดูเนี่ย
ก็
ก็จะ search มั่วไปแล้ว คือบางทีแบบหมันแบบรู้สึกหมั่นไส้อะแบบว่าจะมีสัตว์อะไรแบบที่สู้มันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบ search เลย
อืม
มังกรโคโมโด versus เสือชีต้าอะไรเงี้ย <laughs> หมั่นไส้
แต่ยังไม่ แต่ที่ search มามันก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าแบบเออมันไปสู้ตัวไหนอะไรเงี้ย
เออ
คือมันน่าจะโหดในระดับหนึ่งเลย มัน มันเหมือนแบบอยู่แบบเหนือห่วงโซ่อาหารอะไรประมาณเนี้ยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาให้ดู react แค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็น
เถียงกันเป็นตุเป็นตะ
เป็น เอ่อ คลิป react แรกนะที่แบบ เออ แบบเราอยากจะมาลองทำกันดูว่า อาจจะแบบมีบางคนชอบอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็
ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ถ้าแบบว่าคลิปนี้แบบเออผลตอบรับดีมีคนชอบก็อาจจะแบบทำคลิป react อื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับ
ได้ ใช่
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ วันนี้
ไว้เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย